โรงเรียนบ้านกะบกเตี้ย เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ตั้งอยู่ที่บ้านกะบกเตี้ย หมู่ที่ 5 ตำบลกะบกเตี้ย อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท มีเนื้อที่ทั้งหมด 23 ไร่ 1 งาน 62 ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบัน โรงเรียนจัดการเรียนการสอน 3 ระดับ ตั้งแต่ระดับก่อนประถมไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 11 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 175 คน แบ่งเป็น ระดับก่อนประถม 29 คน ระดับประถมศึกษา 112 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 34 คน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 17 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 12 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 2 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรุ่งนภา ผาลาด ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกะบกเตี้ย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านกะบกเตี้ย เป็นโรงเรียนที่จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาการจัดการศึกษา และมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการจัดการศึกษา สีประจำโรงเรียนคือ เหลือง ฟ้า คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นประชาธิปไตย ปรัชญาทางการศึกษาของโรงเรียน สิกขาวะปัญญาวหติ การศึกษาเป็นบ่อเกิดของความรู้ โรงเรียนบ้านกะบกเตี้ย สนับสนุนความรู้ในด้านต่างๆ โดยนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาทุกคน ได้รับการเตรียมความพร้อม ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เต็มตามศักยภาพ นักเรียนระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้นทุกคน ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 44 โรงเรียนสามารถบริหารงานตามภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาสู่มาตรฐานที่กำหนด โดยโรงเรียนมีการร่วมมือกับชุมชนดูแลนักเรียนให้ได้รับความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ โรงเรียนมีการพัฒนาปรับปรุงให้ได้มาตรฐานตามเกณฑ์กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ มีการจัดการเรียนการสอนโดยการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ใช้กิจกรรมหลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียนให้เพียงพอ ตลอดจนมีการให้บริการแก่ชุมชนอีกด้วย
การดำเนินงานการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ด้วยนโยบายชัยนาทโมเดล เป้าหมายการพัฒนา เด็กชัยนาทฉลาด ผุดผ่านด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต Q1 นักเรียนคุณภาพ Quality Student โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมในการพัฒนาการด้านสติปัญญา รู้จักพยัญชนะ รู้ค่าตัวเลข มีการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีความสามารถในการอ่านการเขียน มีทักษะการคิดวิเคราะห์ มีคุณธรรม จริยธรรม มีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจร่าเริงแจ่มใส และแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม มีทักษะด้านอาชีพเหมาะสมกับช่วงวัย ผ่านการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆ วันภาษาไทย พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ส่งเสริมพัฒนาทักษะการเขียนภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้น ส่งเสริมพัฒนาทักษะการเขียนภาษาอังกฤษ พัฒนาห้องสมุดและพัฒนาศักยภาพทางการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน การเพาะเห็ดนางฟ้าในโรงเรือนเพื่ออาหารกลางวัน โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียน และอีกหลายกิจกรรมที่ไม่ได้กล่าวถึง Q2 ครูคุณภาพ Quality Teacher โรงเรียนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรรายวิชา หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียน และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม ประสานงานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพนักเรียน แต่งกายถูกต้องตามระเบียบที่กำหนด สุภาพเรียบร้อยและเป็นแบบอย่างที่ดี นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพนักเรียน และสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Q3 ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ Quality Administrator สนับสนุนการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ประกาศเจตจำนงโรงเรียนสุจริต เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ Q4 โรงเรียนคุณภาพ Quality School โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ และมีความปลอดภัย มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ และแหล่งเรียนรู้อื่นๆ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง และติดตามผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุง และพัฒนาสถานศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook และเว็บไซต์โรงเรียนบ้านกระบอกเตี้ย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท